สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มาอีกแล้วค่ะกับแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกเป็นคลิปที่สามของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของซีเซียน หมอดูเลขเด็ดอาจารย์ไสวเนาะทั้งฮานอยรวมและลาวพัฒนาไปให้แล้ว คลิปนี้แม่เพนก็จะมาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกครบจบทุกสำนักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปของทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรในการทำคลิปแนวทางลงให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆมือทุกๆวันเด้อจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเพ่นจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ มาเบิงค่ะ ผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกสองศูนย์เจ็ด ล่างออกหนึ่งสามส่วนฮานอยปกติ บนออกสามหกแปดล่างออกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออกห้าแปดศูนย์ล่างออกศูนย์หกนะคะ อ่า มาเบิ่งค่ะ เมื่อวานค่ะของตาปากน้ำโพ วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยนะคะ เออมาสองฮานอยเนาะ ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเขานะคะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมาสองฮานอย มาฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือให้มาหกแปดเลขออกหกแปดบนของนอยปกตินั่นเองค่ะเนาะ เข้าหนึ่งฮานอยนะคะสำหรับตัวจับคู่ ส่วนฮานอยรวมตานั้นให้วิ่งลูดสามกับหกมาทั้งสองตัวสามก็มาหกก็มาเนาะจับคู่ให้เข้าที่หกศูนย์เลขออกศูนย์หกล่างของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้จับคู่ให้หลุดเด้อจ้ะเนาะหลุดค่ะงวดที่งวดเมื่อวานนี้หลุด งวดนี้เอาไม่มือนี้เอาไม่ค่ะ เพราะว่าของพ่อยากที่จะหลุดเด้อค่ะเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดมายังมาอยู่สองตัวศูนย์ก็มาหนึ่งก็มานะคะ แต่ว่าสองบ่มาเนาะค่ะเมื่อวานนี้มื้อนี้สู่ต่อของน้องเพชรนำโชควิ่งลูดห้ากับหกเมื่อวานนี้หกมาตัวรองจับคู่บ่เขานะคะนะคะ สุดใจพารวยเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเจ็ดมาสองฮานอยคือกันค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนของแม่ลิ้วนะคะ แม่ลิ้วให้เก้ากับหกมาที่หก จับคู่เข้าสอง <coughs> ฮานอยก็คือมาฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะหกแปดตรงๆบนของนอยปกติและหกศูนย์ ออกตัวกลับศูนย์หกล่างของฮานอย วี ไอ พี นะคะ มาค่ะบัดนี้เราก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกแปดกันนะคะ มาเอาของสุดใจพารวยกันก่อนนะคะ วันนี้ ฮานอยรวมสุดใจพารวยวิ่งลูดบนล่างมาสี่ตัวเดียวจับคู่ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาสองฮานอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้า สำหรับวันนี้วิ่งลูดสี่เม็ดเดียวบนล่าง จับคู่ชุดสองตัวสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่เก้า ห้าเก้า สี่เจ็ดและห้าเจ็ดนะคะ อ่ามาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคค่ะอ้าวลืมเขียนเขียนวันที่นิ้งนิ้งไปเอาแม่จิมาให้แม่นะไป แม่จิสีแดงเด้อ ของน้องเพชรนำโชคนะคะวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสี่นะคะ จับคู่ชุดสองตัวมีห้าเก้า ห้าเออเก้าห้า เก้าแปด สี่แปด สี่เก้า สองหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดห้านะคะมื้อนี้เพิ่นบ่เน้นให้เนาะส่วนชุดสามตัวบนเก้า สี่เก้าแล้วก็สอง แปด เจ็ดนะคะ ของน้องเพชรนำโชคเนาะมื้อนี้วันที่สามสิบ ทับหกทับหกแปดนะคะ ของน้องเพชรนำโชควันนี้เนาะบ่เน้นให้ค่ะเน้นแค่ตัววิ่งตัวรูดนะคะ ถ้าเน้นแค่ตัววิ่งตัวรูดก็จะถ้าเน้นก็จะเป็นเน้นที่เก้าแล้วก็ติดเก้า ห้า เก้า แปดแล้วก็สี่ เก้านี่ค่ะ ของน้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้วิ่งรูดโบมาเนาะตัวเด่นมาตัวร่องค่ะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า สำหรับวันนี้เน้นที่เก้ารองสี่จับคู่ให้มีเก้า ห้า เก้า แปด สี่ แปด สี่ เก้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เน้นที่เก้า ห้า เก้า แปดแล้วก็สี่ เก้า ส่วนชุดสามตัวบนเก้า สี่ เก้าแล้วก็ สอง แปด เจ็ดนะคะ เนาะ ก็จะเน้นประมาณนี้นะคะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเอาของน้องเพชรนำโชคแล้วก็สุดใจพารวย ไปก่อน อ่ะได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย สำหรับวันนี้นะคะแม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดให้มาสามกับแปดบนล่าง ชุดเน้นสองตัวมีสาม หก เก้า แปด หก เจ็ด สาม แปดแล้วก็หก เก้า ส่วนชุดรองศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก แปดและสี่ เจ็ดนะคะ เมื่อวานของแม่ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะก็คือฮานอย ปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะชุดเน้นหนึ่งฮานอยชุดรองหนึ่งฮานอยวิ่งรูดมาหนึ่งตัวเนาะสำหรับวันนี้แม่ให้วิ่งรูดสามกับแปดบนล่างจับคู่ชุดเน้นสาม หก เก้า แปด หก เจ็ด สาม แปด หก เก้าชุดรองศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก แปดและสี่ เจ็ดนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ สำหรับของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่าง ให้มาแปดกับหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวมีแปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 ห้าและหนึ่ง เจ็ดนะคะ เมื่อวานของตาฮานอยรวมวิ่งลูดมาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะหกศูนย์ศูนย์หกล่างของนอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอย สำหรับวันนี้ก็ให้วิ่งลูดมาแปดกับหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวแปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้าและหนึ่ง เจ็ดนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ไปต่อนะคะแคปหน้าจอได้แล้ว มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อเกลียง สำหรับฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้นะคะแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเด้อจ้ะ ให้มาหนึ่ง สอง สามนะคะวิ่งลูดเด่นที่หนึ่ง สอง สามจับคู่ชุดเน้นหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปดส่วนชุดรองสาม แปด สาม เก้า สอง เก้า เมื่อวานของพ่อให้วิ่งลูดมาเด่นหนึ่งสองเด่นศูนย์หนึ่งสองมา มาที่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ส่วนตัวจับคู่จับคู่ให้บอเข่านะคะลุดค่ะเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งลูด บนล่างเด่นที่หนึ่ง สอง สาม จับคู่ให้ชุดเน้นหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปด ชุดรอง สามแปด สามเก้า และสองเก้านะคะ แคปหน้าจอค่ะ ของพ่อเกลียง ก็ได้แล้ว บัดนี้ยังฮานอยแยกนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอเสร็จแล้วจะพาไป ต่อที่ฮานอยแยกกันเลย ไปต่อที่ฮานอยแยกนะคะ มาค่ะ ฮานอยแยกวันนี้นอยพิเศษของเขาฝากมา วิ่งลูดบนล่างมาหกกับเจ็ด จับคู่ชุดสองตัวมีหกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ส่วนชุดสามตัวบน หก เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ดหกสี่ ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่หนึ่งกับสอง บนล่าง จับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ด ส่วนชุดสามตัวบน หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็สองหนึ่งหก ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งบนล่าง จับคู่ชุดสองตัวมี ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ชุดสามตัวบน ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ เมื่อวานของเขาฝากมานะคะ เข้าหนึ่งฮานอยนะคะสำหรับตัวจับคู่วิ่งลูดมาสองฮานอยเนาะก็คือมาฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี ส่วนตัวจับคู่เข้านอยปกติ มาดูวันนี้ เขาฝากมาให้วิ่งลูดนอยพิเศษบนล่างมาหกกับเจ็ดนอยปกติวิ่งลูดบนล่างมาหนึ่งกับสองนอย วี ไอ พี วิ่งลูดบนล่างมาศูนย์กับหนึ่งค่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของตาปากน้ำโพกันนะคะ สำหรับวันนี้ตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดนอยพิเศษ มาแปดกับหนึ่งบนล่างจับคู่ชุดสองตัวแปดห้า แปดแปด หนึ่งห้า หนึ่งแปด ชุดสามตัวบนแปดหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งแปดห้า ส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่สี่กับเจ็ดบนล่างชุดสองตัวมีสี่แปด สี่หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัวบนสี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่แปดส่วนฮานอย วี ไอ พี นั้นให้ลูดที่เจ็ดกับศูนย์บนล่างชุดสองตัวมีเจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ชุดสามตัวบนเจ็ดศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้านะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของตา วิ่งลูดมาสองฮานอยเนาะก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเขานะคะ เมื่อวานนี้หลุดเนาะจับคู่หลุดวันสองสามวันจับคู่เข้าทั้งสองฮานอยสามฮานอยเนาะ มาเมื่อวานนี้จับคู่หลุดออกเป็นอย่างค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกอย่างเป็นแนวทางเนาะ ส่วนวันนี้ ตาให้วิ่งลูดน้อยพิเศษ บนล่างมาแปดกับหนึ่งวิ่งลูดน้อยปกติบนล่างมาสี่กับเจ็ดนอย วี ไอ พี บนล่างมาเจ็ดกับศูนย์นะคะสำหรับตัววิ่งตัวลูดอ่ะก็ได้แล้วบัดนี้ก็มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเอาสอง สำนักนะคะสำหรับฮานอยแยกวันนี้ค่ะ ขอให้ปังๆทุกแนวทางเนาะบ่ว่าจะเป็นลาวฮานอย ขอให้ทุกคนโชคดีกับช่องน้องคำแพง channel ไปตลอดเด้อจ้ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะกับคลิปสรุปแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของทุกๆสำนักเนาะที่เหลือยังบ่ได้ลงคลิปให้จะสรุปให้เทื่อเดียวเลยเนาะค่ะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ